เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าที่แปลงสวยท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ราคาไม่แพงด้วยติดถนนใหญ่ตามนี้ครับ วิวภูเขาตัวที่ไม่ต้องถม พร้อมปลูกสร้างได้เลย ขายเพียง 390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับทำเลราคาสุดคุ้มเลยครับ ติดถนนใหญ่อยู่อาศัยได้ ไม่ต้องเข้าซอยลึกค้าขายก็เหมาะครับ มีผู้คนสัญจรไปมาเปิดร้านค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวซ่อมรถ เหมาะครับติดถนนทำเลดี พื้นที่ 2 งานครับ 2 งาน ด้านหน้าเป็นถนนเส้น 3032 มีที่ดินหน้ากว้าง 18.95 เมตร ด้านข้างในแปลงครับเป็นถนนหินคลุกครับ ติดด้านข้างติดถนนในแปลงเป็นถนนหินคลุกนะครับ ความยาว 42.30 เมตร เดินทางเข้าออกสะดวกแน่นอนครับ ติดถนนอย่างนี้ครับ วิวภูเขาสวยๆเงียบสงบร่มรื่นเป็นธรรมชาติ แต่ก็มีผู้คนสัญจรไปมาครับ สามารถทำธุรกิจได้ มีเพื่อนบ้านอยู่แบบกระจายกระจายครับ ไม่จกแจกจอแจ ไม่แออัดนะครับ ท่านใดมองหาที่สวยๆอยู่ก็ลองมาดูกันได้แปลงนี้สวยครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่สามารถติดต่อเข้าไปได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า แปลงนี้อยู่ตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ น้ำไหลไฟสะดวกแน่นอน เสาไฟต้นโตทั้งสองฝั่ง วิวภูเขาสวยๆ ใกล้ชิดธรรมชาติบรรยากาศฟินๆ ด้านหน้านะครับ สวยๆ ด้านหลังทิศเหนือเป็นวิวทุ่งกังหันลมนะครับ ทุ่งกังหันลมห้วยบง และด้านข้างเป็นทิศตะวันตกนะครับ ก็เห็นวิวทุ่งกังหันลมเช่นกันนะครับของหนองน้ำใส ตัวเอกสารที่ดินเป็นสิทธิ์ครอบครองครับพดสเป็นที่ดินสีภาษีนะครับเสียภาษีสิ่งปลูกสร้างพดส สามารถซื้อขายกันได้แบบไม่ผิดกฎหมายนะครับ สนใจสอบถามตัวข้อมูลที่ดินสามารถติดต่อที่อบตได้ จะนัดดูที่ดูบ้านก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ